ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะ มาอัปเดตข่าวสารมาเกาะติดนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยากลุ่มประกันสังคมนะ ซึ่งนะคะก่อนหน้านี้นะคะ มีข่าวว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะการลดเงินสมทบนะที่เขาประกาศลดมาก่อนหน้านี้นะคะจะหมดลงแล้วเดือนกันยาคุณจะต้องนะคะจ่ายในอัตราตามเดิมนะคะล่าสุดนะคะในการประชุมล่าสุดค่ะเขามีมติใหม่ออกมาแล้วนะคะเดี๋ยวเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ ดร.พจน์ อร่ามวัฒนานนท์นะคะรองประธานกรรมการหอการค้าไทยและประธานคณะกรรมการแรงงานนะคะเปิดเผยว่าตามที่หอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้ทำหนังสือเป็นการเร่งด่วนไปยังนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อให้สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ขยายมาตรการช่วยเหลือการหักเงินสมทบประกันสังคมต่อไปอีกสามเดือนเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศไทยและประคองการดำเนินธุรกิจของผู้ประกอบการในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ขณะนี้นะคะคณะกรรมการประกันสังคมชุดที่สิบสามก็ได้มีมติค่ะเห็นชอบแล้วนะคะลดอัตราเงินสมทบปีหกสี่เพิ่มอีกสามเดือนตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงพฤศจิกายนหกสี่นะคะโดยกำหนดลดอัตราเงินสมทบฝ่ายนายจ้างในอัตรา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และลูกจ้างนะคะในอัตรา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ประกันตนม สามสิบเก้า นะคะจัดเก็บในอัตราเดือนละ สองร้อยสามสิบห้า บาทซึ่งมาตรการดังกล่าวจะส่งผลดีต่อการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและการจ้างงานจากการได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และบรรเทาภาระของลูกจ้างผู้ประกันตนในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ สำหรับมาตรการลดเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมรอบใหม่นี้นะคะเหลืออัตรา สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระหว่างเดือนกันยายนจนถึงพฤศจิกายน หกสี่ จะทำให้นายจ้างและผู้ประกันตนต้องจ่ายเงินสมทบในอัตราที่แตกต่างกันนะคะ โดยนายจ้างจะจ่ายเงินสมทบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างแต่สูงสุดไม่เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคนต่อเดือน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะจ่ายสมทบ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างสูงสุดไม่เกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทส่วนผู้ประกันตนม สามสิบเก้า นะคะจ่ายสมทบลดเหลือ สองร้อยสิบหก บาทนะคะอ้าวนี่ก็คือข่าวดีนะคะเป็นการช่วยเหลือนะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มประกันสังคมนะคะทั้งม สามสิบสาม และม สามสิบเก้า นะคะเขาลดอัตรานะคะการจ่ายเงินสมทบต่ออีกสามเดือนแล้วนะคะ ค่ะหากใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวข่าวประชารัฐนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกอินไซด์ ดอท คอม ด้วยนะคะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละเก้าสิบแปดบาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ